ครับสวัสดีครับแฟนเพจภูเขียวโซล่าเซลล์นานแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับวันนี้มาทำรถ เข็นโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นแผงโพลีนะครับ โพลี half cell นะครับนี่จะเป็น ปั๊มจุ่มนะครับ ปั๊มจุ่ม แผงวาง ไปครึ่งหนึ่งครับนี่น้ำ อันนี้เคสกำลังจะเอาไปส่งลูกค้านะครับ ทางร้านเราจะเอาไปส่งลูกค้านี่ นี่เราแยกของกล่องควบคุมนะครับกล่องควบคุมแยกอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้ครับเป็นรถเข็นนะครับเข็น ไปเข็นมาเข็นตามไร่ตามสวนนะครับ นะ เดี๋ยวไปส่งลูกค้าเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ มาต่อกันนะครับ ราคา 13,500 บาทนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ จะได้ชุดนี้เลยนะครับไม่ได้ถังน้ำนะครับ นี่จะได้นี่เลยนะครับ รถเข็นโซลาร์เซลล์ สำหรับ ย้ายนะครับย้ายที่นะครับ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ จะใครมีลูกเล็กลูกใหญ่ครับเอาไปสูบน้ำนี่นะครับจะเป็นมอเตอร์จะเป็นปั๊มจุ่ม DC brushless นะครับตัวนี้เป็น brushless 24 โวลต์ นะครับ แปลงเอากล่องจากข้างในแปลงไว้ข้างนอกครับ นะใครสนใจติดต่อภูเขียวโซลาร์เซลล์นะครับ 0830823780 นะครับ นี่นะฮะนี่ บังขนาดนี้มันยังไหลอยู่นะครับ นี่ บังครึ่งหนึ่งนะครับมันเป็น half cell นะครับถ้าเราบังครึ่งนี้ มันยังไหลอยู่นะครับเพราะว่าครึ่งวนยังไม่ได้มีอะไรไปบดบังนะครับ ถ้าอะไรไปบดบังปุ๊บ มันจะหายเลยนะครับ มันจะควัน ข้อดีของ half cell นะครับ มัน มีกล่องแยกนะครับ สวิตช์ปิดเปิด หนึ่งตัวแล้วก็สายควบคุมแยกไว้นะครับนี่ แบบนี้นะครับ สำหรับวันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ